คือหูจักความคือหมาแท้ กินโลดกูเนี่ยเป็นผู้เฮ็ด
เฮ็ดไป เขาสิว่าไปแกงขนมเสร็จว่าไปเขาสิมาเอาเขา
แกงขนมเส้นแห้ง เป็นผู้เฮ็ด มันเป็นผู้ยกมา ตักใส่ถ้วยไว้แล้วเฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อยมันยกมาซื่อๆ มันมาเอื้อนกิน มันดีซ้ำใดน้องข่อยอะ ยังจะบ่ยำใส่ปากให้มันทนว่า
ไอ้นี่ยังจะแกงยังใส่แม่ปลา จะแกงยังคือพี่น้องฟัง
ยกมาซื่อๆนี่อ้างว่ามันนั่นมันสิเอื้อนมากิน
มากินข้าวกับแกงขนมเส้นกับพี่น้องกับลาบปลาดุก พวกเจ้าเคยกินบ่แกงขนมเส้นแกง
อย่างขนมเส้นแห้ง
แกงขนมเส้นแห้งกินกับข้าวซื่อๆเนี่ย
ตากไว้ตั้งแต่ย่ามเพิ่นเป็นบุญหลายๆพุ่นนะ เอามาแต่บ้านใดก็ตากไว้
แซ่บฮ้อนๆ ที่แม่ป้าว่าใส่น้ำน้อยแล้วมันอืดโอ้ใส่น้ำหลายข่อยบอกแล้ว แล้วก็ว่ามันอืดอืดอีหลีเลย
จักแต่กินกันกันตัวเนาะ
กินแต่แม่ล่ะไม่เห็นแต่ข่อยกินหลายละอิ่ม
อืม
ตัวสิได้กินนะแม่ป้า
มันเป็นสั้นละเฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายเนี่ย ทั่วที่เข้ากันทั่วที่ได้แต่ละอย่าง มันบ่คือหมู่ล้างมือกินเด้
ลาบป่าแล้วก็ป่นนะจ้าอีแม่ป้าลาบปลาดุกให้
ล้างมือกินมันก็ง่ายด้วย
อีแม่ป้าแล้วลาบปลาดุกข่อยประจังหันเราข่อยซื้อปลาดุกมา กับลวกผัก ลาบปลาดุกแบบแห้งนะแซ่บเนาะ ข่อยสิกินเฮ็ดจั่งใดข่อยสิกินเหลือพี่น้องมาให้มากินเป็นหมู่ข่อยนะ นี่แม่ป้าบอกเอิ้นไผมากินก็เอิ้นกูบ่กินหรอกก็แต่ บ่กินเป็นหยังแม่ป้าปวดขาแล้วก็อยาก
กินแล้วมันก็ให้โทษแล้วก็บ่อยากกันละ มันกินบ่ให้โทษก็กินอยู่
จะกินแต่อีแม่พุ่นน่ะจ้าขนมเส้น หยาบอยู่ แต่สิหยำได้เพราะมันหยาบ
อืมบ่ได้ก็ไว้หั่นละ
ผักบุ้ง ผักบุ้งสีอะไรอ่ะมาลวกเราเป็นสีนี่จ้าผักบุ้งนะ มันเก็บมาให้ ลูกหลานเก็บมาให้ เราก็กินสลวดนั่นกี่ละพี่น้องเขาว่ามีซ้อนกลางซ้อน ขอบดอก อืมแต่ว่าเอ้ยกินอหย่างทุเรศจะกินบ่มีซ้อนกลางซ้อนกลาง
คือว่าเอิ้นอีนางมากิน
เขาจะเป็นคนบานๆนี่แหละ มันอยู่บ้านมันก็เก็บเห็ดเจอ
ร้านไปว่าได้จักดอกมันสิไป ดอกเดียวก็บ่ได้ว่าซั่น
ที่ป้าป้าเออหลานสาวมากินข้าวน้ำเนี่ยมากินแกงขนมเต็ง นะ
ย่านมันบ่หมดดอกเนาะมันหลาย
ใช้สีซีมมาจ้ามาเด้อ หม้อหนึง อืม แซ่บอยู่เด้อพวกเจ้า กินกับข้าวต้องก็ดีกิน
ที่กินมันก็บ่มักกิน
ไม่กินอะไรอยู่เด้อ
บ่มักขนมเส้นมันบ่มักขนมเส้น
เจ้
มันกินได้อยู่มันบ่มัก
ขอบคุณหลายๆเด้อพวกเจ้ามานั่งเบิ่งข่อยกินข้าวรวบๆข่อยว่าพวกเจ้าเคยกินบ่แกงขนมเส้นกันดอก อืมเออป้าแล้วแกงขนมเส้นขอบคุณหลายๆค่ะ